สวัสดีครับลายมือปฏิรูปตอนที่ 73 นะครับ ช่วงที่ จัดทำ YouTube ตอนที่ 73 นี้เป็นช่วงเดือนพฤศจิกายน ซึ่งเป็นช่วงปลายเดือน จะขึ้นเดือนธันวาคม เป็น เดือนที่จะเปลี่ยนศักราชใหม่หรือขึ้นปีใหม่นั่นเองนะครับ ช่วงนี้ก็จะมีคนเข้ามาไถ่ถาม ในเรื่องของโชคลาภมากขึ้น การเปลี่ยนพ.ศ.การเปลี่ยนปีใหม่นี้จะมีโชคลาภบ้างหรือไม่ และจะมีมากขึ้นกว่าปีที่แล้วหรือไม่ หรือจะเป็นอย่างไร ก็จะเป็นคำถามที่ได้รับอยู่ทุกวันนะครับ ผมก็จะมา อธิบายเส้นหรือเครื่องหมายต่างๆที่จะส่งผลต่อโชคลาภ ของท่านในช่วงปีใหม่นี้ หรือในช่วงไหนก็ตาม ถ้าจะมีเส้น ที่ผมจะอธิบายอย่างนี้ ต่อไปนี้หรือเครื่องหมายที่จะอธิบายต่อไปนี้ก็หมายความว่า ท่านจะมีโชคลาภ เครื่องหมายที่จะส่งผลต่อโชคลาภ เครื่องหมายที่เราจะเห็นได้ง่ายๆด้วยตาของเราเองนะครับ สำหรับท่านทั่วไปที่ไม่ได้เรียนเรื่องลายมือไม่สามารถจะวัดลายมือได้ ถ้าเห็นเครื่องหมายเหล่านี้ขึ้นในมือของท่านก็ให้หมายถึงท่านจะมีโชคลาภนะครับ เครื่องหมายนั้นคือจุดแดงนะครับ ในภาษาลายมือเรียกว่าสมผุดแดง สมผุดแดงที่จะขึ้นและเห็นบ่อยๆที่สุดก็คือขึ้นที่เนินอาทิตย์ ขึ้นที่เนินอาทิตย์ ตรงนี้ หมายถึงโชคลาภ ถ้าเครื่องหมายนี้ใหญ่แบบนี้ จะมีโชคลาภใหญ่ตาม ถ้าเครื่องหมายนี้เล็กก็จะเล็กตามเครื่องหมายให้สังเกตดูนะครับ และอีก บริเวณหนึ่งที่เครื่องหมายโชคลาภนี้จะขึ้นบ่อยๆ ก็คือจะขึ้นที่เนินอังคารสูง ถ้าเครื่องหมายขึ้นเนินอังคารสูงก็จะมีโชคลาภแบบฟลุกๆเข้ามาได้เช่นกัน และที่เนินอังคารสูงนี้ก็จะมีความหมายเพิ่มเติมถึงเรื่องความสำเร็จต่างๆ รวมทั้งที่เนินอาทิตย์นี้ด้วยนะครับ ซึ่งถ้ามีเวลาก็จะได้อธิบายในตอนต่อไปในเรื่องความสำเร็จที่มากกว่าโชคลาภด้วยนะครับ จุดหนึ่งที่จะขึ้นได้บ่อย ก็คือที่เนินจันทร์ สมผุดแดงหรือจุดแดงที่ขึ้นที่เนินจันทร์นี้ก็จะเห็นบ่อยๆด้วยเช่นกันนะครับ อีกจุดหนึ่งก็คือเนินสุก เนินสุกนี้ จะมีโชคลาภมาจากญาติพี่น้อง ให้โชคให้ลาภอย่างนี้ก็เป็นได้ โชคลาภ ที่เนินพฤหัส อันนี้ก็เห็นบ่อยผมไล่ตามที่เห็นบ่อยแล้วก็เห็นรองลงมานะครับจะขึ้นบ่อยๆว่างั้นเถอะครับ ตรงนี้เนินพฤหัส ก็จะเห็นบ่อย เหมือนกัน ตรงนี้หมายถึงโชคลาภและยังมีชื่อเสียงด้วยนะครับ สมผุดแดงที่พบอีกจุดหนึ่งที่บ่อยๆคือที่เนินเสาเนินเสาอยู่ใต้นิ้วกลางครับ ตรงนี้จะมีโชคลาภหรือเป็นมรดกหรือผู้ใหญ่ให้สิ่งของก็นับว่าเป็นโชคลาภเช่นกันนะครับเนื่องจากว่า เราไม่ได้ซื้อหามาแต่เป็น สิ่งที่ผู้ใหญ่มอบให้ อีกจุดหนึ่งที่จะเกิดขึ้นได้ก็คือเนินพุธ ใต้นิ้วก้อย เนินพุธ และที่เห็นนานๆครั้งก็คือบริเวณเนิน ที่ราบอังคารนะครับนี่เห็นนานๆครั้ง แล้วก็ที่เนินอังคารต่ำนี่ก็เห็นเหมือนกันแต่นานๆครั้ง ไม่ว่าจะขึ้นตรงไหนก็ตาม ในฝ่ามือ ให้ยกมือขึ้นดูเลยครับ ถ้ามีสมผุดแดงหรือจุดแดงขึ้นมาในมือช่วงนั้นจะมีโชคลาภ และถ้าแดงนั้นยังเป็นแค่แดงเรื่อยๆหรือจุดเล็กๆจุดเล็กๆคือแบบนี้ครับ ขึ้นจุดเล็กๆจะเทียบกับจุดใหญ่แบบนี้นี่จุดเล็กๆสียังไม่ชัดแสดงว่าเขาเตือนแล้วว่าโชคลาภกำลังจะมานะครับให้สังเกตบ่อยๆแล้วเขาจะค่อยๆขยายใหญ่ขึ้นหรือสีจะชัดเจนสีแดง อมส้ม เห็นชัดเจนเมื่อไหร่นั่นแหละไม่เกิน15วัน โชคลาภจะมาแล้วครับ โชคลาภอีกลักษณะหนึ่ง เรามาดูที่เส้นล่ะครับคราวนี้จะเป็นที่เส้นลายมือนะครับ การที่ บุคคลใดบุคคลหนึ่งที่มีเส้น สมองเอียงลงแบบนี้ชันลงมาแบบนี้ โอกาสที่จะมีโชคลาภบ่อยๆมีมากขึ้นเพราะว่าเมื่อมีเส้นต่างๆวิ่งขึ้นไปอย่างนี้นี่เป็นเส้น Financial Line ตรงนี้เกิดเป็น Victory เป็นโชคลาภ เส้นอาทิตย์ที่วิ่งขึ้นไปที่เนินอาทิตย์ตรงนี้จะเป็น victory จะเป็นโชคลาภอีกครับ อย่างนี้ถือว่าจะได้เปรียบ เมื่อมีเส้นตัดขึ้นไป จะเป็นเครื่องหมาย victory หรือเครื่องหมายโชคลาภถูกหวยถูกลอตเตอรี่แบบฟลุกๆได้บ่อยๆนั่นเองครับ ถ้าเราเปรียบกับเส้นสมอง อีกมือหนึ่งนี่คือเส้นสมองนะครับนี่คือเส้นสมอง ตรงๆมาแบบนี้ คราวนี้ถ้ามีเส้น Financial Line วิ่งขึ้นไปเนี่ยมันก็จะไม่เป็น Victory เห็นไหมครับ มีเส้นอาทิตย์วิ่งขึ้นไป ก็จะไม่ตัดกันเป็น Victory Victory คือเส้นแบบนี้นะครับ เป็นตัว V ลักษณะตัว V หงายขึ้น มันก็ไม่เป็น Victory อย่างนี้ก็ไม่ได้เป็นโชคลาภเช่นกันครับ คราวนี้เรามาดูภาพจากลายมือจริงที่พิมพ์เข้าไว้ เจ้าของลายมือนี้ มาให้ผมพยากรณ์ เมื่อเดือนพฤศจิกายนตอนต้นเดือนนี้เองครับ มาดูเส้นสมองของเขา เส้นสมองของเขาอยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็ชันลงมานี่เลย ลงมาที่เนินจันทร์เลยนะครับ เราจะเห็นว่าพอสมองชันอย่างนี้ ช่วงอายุปัจจุบันที่มาวัดมือกับผม เมื่อต้นเดือนพฤศจิกายน นี่คืออายุปัจจุบันที่ผมขีดเส้นไว้นี่ เขามี victory เกิดขึ้น คือมีเส้นที่มันวิ่งขึ้นไป นี่เป็นเส้นอาทิตย์นะครับ ตรงบริเวณที่อายุปัจจุบันคือต้นเดือนพฤศจิกายนที่มาวัดมือกับผมนั้นเป็น victory victory หมายถึงว่า ช่วงระยะ1ถึง2ถึง3เดือนไม่เกินนี้ เขาจะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามือครับ เงินก้อนใหญ่นี้คือโอกาสที่จะได้ถูกหวยถูกลอตเตอรี่ใหญ่โตในช่วงปีใหม่นี้ เป็นไปได้เกือบ 100% เลยนะครับ และยังจะมีต่อไปอีกเดือนหรือ2เดือนเรียกว่ามีเอฟเฟกต์ ที่กล่าวว่าเอฟเฟกต์เพราะว่า victory ตรงนี้เป็น victory ที่ใหญ่ มันจะค่อยๆขยายขึ้นไปเห็นไหมครับ โชคลาภนั้นจะไม่หมดง่ายๆเพียงแค่ครั้งเดียว ดังนั้นเจ้าของมือถ้าเห็นว่ามีเครื่องหมายแบบนี้ ในเดือน2เดือนนั้นก็ควรจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลอตเตอรี่เข้าไว้มีโอกาสที่จะได้โชคใหญ่ๆเข้ามือเลย โดยเฉพาะเจ้าของมือนี้ มาวัดมือช่วงพฤศจิกายน ก็คือช่วงพฤศจิกาธันวาหรือมกราจะได้รับโชคใหญ่เข้ามือ และถ้าหากว่ามีเครื่องหมายแบบนี้ จะมีโชคทั้งปีเลยครับ จะมีเส้นเล็กๆที่สวนขึ้นไป ตั้งขึ้นไปแบบนี้เนี่ยครับ มีเส้นเล็กๆที่ขึ้นไปแบบนี้เยอะๆถ้าเราเห็นแบบนี้ ถึงแม้ปีใหม่นี้จะมีโชคลาภ หลังปีใหม่กลางปีปลายปี ก็ยังมีโชคลาภ แสดงว่าเจ้าของมือนี้ จะมีโชคลาภทั้งปีเลยครับ สมผุดแดงหรือจุดแดงนี้ก็เช่นกันบางทีเขาขึ้นที่เนินอังคารสูง 2-3 เดือนแล้วหายไปแล้วไปขึ้นที่เนินอาทิตย์ต่อ 2-3 เดือนแล้วหายไป แล้วไปขึ้นที่เนินจันทร์ต่ออย่างเนี้ยแสดงว่าปีนั้น ถ้ามีสมผุดแดงขึ้นแบบนี้สลับกันจุดนั้นบ้างจุดนี้บ้างก็ถือว่าจะมีโชคลาภทั้งปีได้เช่นกัน ยิ่งสมผุดแดงอยู่กับเรานานๆไม่ค่อยหายไป บางคนอยู่เป็นปีก็มีโชคลาภทั้งปีเช่นกันครับให้สังเกตได้เลยดูด้วยตาเปล่าของท่านก็ได้สำหรับเรื่องของสมผุดแดงหรือจุดแดงที่เกิดขึ้นในมือนั้นนะครับ ท่านที่สนใจจะดูลายมือกับอาจารย์พงศ์พีรณัฐถ้าจะเดินทางมาดูที่จังหวัดพิษณุโลกอำเภอเมืองนะครับอยู่ติดกับวัดหลวงพ่อพระพุทธชินราชถ้าดูด้วยตัวเองก็399 บาทแต่ถ้าท่านอยู่ไกลหรืออยู่ต่างประเทศไม่สะดวกที่จะเดินทางมาสามารถที่จะดูผ่านไลน์ได้ในราคา 499 บาทนะครับมีความแม่นยำเหมือนกันทุกประการไม่ต้องเสียเวลาเดินทางมาไม่ต้องเสียค่าน้ำมันรถเป็นพันๆ 2,000 3,000 อย่างนี้เป็นต้นนะครับดูผ่านไลน์ได้เลยครับแต่ที่อยู่ใกล้เคียงกันก็มานั่งคุยกันมาสอบถามด้วยตนเองก็ได้นะครับที่พิษณุโลก